กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะในเบรกที่ 3 ของรายการของเรานะคะ เราอยู่กับสบู่อันนี้นะคุณผู้ชมนะคะเป็นสบู่กลีเซอรีนแท้แบบ 100% ลองเปลี่ยนดู นะคะลองเปลี่ยนดูใครที่มีร้านสปา นะคะหรือใครที่ทำร้านนวดนะคะแล้วมันมีขัดผงขัดผิวคุณลองซื้อไปคุณลงทุนซื้อไปนะคะพี่เต๋าบอกเลยว่าใช้ดีนะคะสำหรับสบู่มาดามหลุยตัวนี้สูตรสีม่วงนะคะกลิ่นหอมนะคะเป็นพิมเสนเลยนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะง่ายๆเลยโดนน้ำเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะฟองครีมเขาจะไม่ใช่ฟองนะบอกไว้ก่อนนะมันจะเป็นวิปครีม มันจะเป็นวิปครีมนะคะล้างเอาสิ่งสกปรกได้แบบ 100% แต่ไม่ล้างความชุ่มชื่นผิวออกไปนะคะมีเปราะหอมลดการอุดตันของสิวนะคะมังคุดยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทับทิมช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะพิมเสนทำให้ร่างกายเนี่ยหรือกล้ามเนื้อที่มันตึงๆเนี่ยนะคะมันผ่อนคลายนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรอีก11ชนิด หอมหอมหอมผู้ดี ผู้ดีนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะ ราคาปกติเนี่ย3ก้อนอยู่ที่720 บาทเราไม่ขายนะคะเราแบบมาทำโปรโมชั่นกับช่องของเราเลยนะคะเหลือเพียง3ก้อน399 บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งไกลทั้งสยามประเทศอยากให้ร้านสปาลองใช้กันดูนะคะรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนสมทบทุนนะคะในการ สนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะคะ 2024 และก็ 2025 สแกน QR Code สั่งซื้อได้เลยมีเก็บเงินปลายทางด้วย หรือนะคะ add ไลน์สั่งซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันตามที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับสบู่มาดามหลุยสูตรสีม่วงสูตรที่มันเป็นพิมเสนเป็นยาดมหอมมากโอ้โหใช้แล้วผ่อนคลายจริงๆนะเหมาะกับร้านสปานะพี่เต๋าบอกเลยใช้ยังไงลูกค้าก็ต้องบอกว่าซื้อที่ไหนเลยลูกค้าจะสั่งไปซื้อด้วยนะคะ มากันที่กรณีนะคะมีการขึ้นโพสต์นะคะของน้องคนหนึ่งแล้วกันนะคะเขาก็โพสต์ว่าเวลา โอปอโพสขึ้นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ต้องมีแองจี้ต้องมีคนนั้นคนนี้เข้ามาอยู่ในเฟรมด้วยเขาดูแล้วไม่ค่อยชอบนะคะทีนี้เนี่ยนะคะแม่ปุ้ยเนี่ยนะคะเขาก็เลยมีการไลฟ์โต้ตอบนะคะเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวว่าทำไมถึงต้องมีแองจี้ถึงต้องมีโอปอถึงต้องมีอินดี้เข้าไปอยู่ในเฟรมด้วยนะคะอะไรละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังนะคะจากปากแม่ทัพใหญ่ของ TPN กันเลยดีกว่าค่ะ
คือ ถ้าเราไม่ไลฟ์อย่างนี้ มันเป็นไปได้ยังไงครับคุณผู้ชม จะให้โอปอไลฟ์คนเดียวทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน เพจ TPN เพจMiss Universe Thailand นะคะ ก็เป็นเพจ Official ของ Miss Universe Thailand แต่จะ Official ยังไง เราก็เป็นสไตล์ของเราที่เรามีความเป็นครอบครัว เวลาที่เราถ่ายทอดสด เวลาที่เราถ่ายทอดอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวอันนั้นก็จะเป็นเรื่องเป็นราว แต่นอกเหนือจากความเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราจะไม่ซีเรียสเราก็คือมีความครอบครัวและเราแคร์คุณผู้ชมแฟนๆที่เป็นครอบครัวของเราใครที่ไม่ได้เป็นครอบครัวของเราไม่เป็นไรนะคะขอบคุณที่แนะนำแต่ว่าไม่ต้องก็ได้เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือถ้าไม่ชอบกันไม่อะไรกันไม่ต้องดูค่ะดูทำไมคุณแบบเหมือนกับคุณก็ต้องมาเอาแสงตรงนี้อะเนาะเพราะฉะนั้นขอความกรุณาว่าไม่ต้องมาตรงนี้เลยนะคะส่วนแฟนๆคนไหนที่ชอบสไตล์แบบนี้ก็เข้ามาดูถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูค่ะเห็นไหมพูดเรื่องดีๆเมื่อกี้600พอพูดเรื่องนี้1,000
ถูกต้อง <laughs> เจ็บนะโท เจ็บแต่จุกนะเธอพูดอย่างนี้คือเจ็บเด้อ เจ็บเด้อนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูแล้วก็ต้องยอมรับนะคะสมัยก่อนนะพี่เต๋าเราพูดถึงอดีตกันก่อนเนาะ สมัยก่อนเราดู Miss Universe อะ เราไม่มีหรอก ลงจากเครื่องเป็นยังไงอยู่บนเครื่องเป็นยังไงเราไม่เห็น ก่อนไปเป็นยังไงหลังลงจากเครื่องเป็นยังไงอยู่ในห้องทำอะไรกันบ้างเราไม่เห็นหรอกค่ะ TPN เนี่ยเป็นเจ้าแรก เลยนะที่เกาะติดในการไลฟ์สมัยนั้นก็มีน้องคนนั้นแหละนะที่มาคอยดูแลอันนี้เราก็พูดตรงแบบตรงๆนะลูกนะ มาคอยดูแลมาคอยไลฟ์ ให้บรรดาแฟนๆนางงามได้ดูกันแล้วก็พี่จี้ นะคะพี่จี้ก็ไปคอยดูแลแล้วก็มีแองจี้แม่ปุ้ยนะคะก็จะคอยไลฟ์มานั่งรอแต่เช้า เลยแล้วก็เลยรู้ว่ากิจกรรมในแต่ละวันของ Miss Universe มีอะไรบ้างแล้ววันนี้เรื่องงามของเราทำผมแบบไหนแต่งหน้าแบบไหนสีปากแบบไหนลงผิวแบบไหนใส่ชุดของใครแล้วชุดสวยไหม นะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับนางงามต่างประเทศนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกับนางงามจากตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ได้เห็นกิจกรรมต่างๆแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศต่างๆได้เห็นภาพเบื้องหลังในการสร้างฮอลล์ได้เห็นภาพบรรยากาศในเรื่องของการพูดคุยวิเคราะห์นะคะของบรรดากูรูต่างๆที่บินตามไป มีในยุคของ TPN นะ ยุคอื่นไม่มีนะลัน ยุคอื่นนี่คือส่งไปแล้วเงียบ ส่งไปแล้วก็คือกลิบ กลับมาก็รู้อีกทีก็คือตกรอบแรก นั่นคือสมัยที่พี่เต๋าทำนะคะตกรอบแรกก็คือจบแล้วไม่ได้เห็นอะไรเลย แต่ยุค TPN เนี่ยได้เห็นทุกอนูเนื้อ ได้เห็นว่าชุดว่ายน้ำสวยไหมได้เห็นว่าทำผมทรงอะไรได้เห็นแม้กระทั่งรีดชุดเอาเตารีดไปรีดยังไง แล้วรีดแล้วลงมาใส่สวยไหม แล้วก็กาล่าดินเนอร์มีอะไรบ้าง <laughs> มีอาหารอะไรให้กินบ้างคือเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับนางงามเลยนะคะมันก็เกิดได้ในยุคของ TPN เท่านั้นตอนที่แม่ปุ้ยทำอยู่กับแองจี้นะคะแล้วก็เขาไลฟ์กัน2คนแม่ลูกนั่นแหละค่ะนะคะทำกันนะคะจนวันนี้เขาก็ยกครอบครัวไปนะคะก็เป็นใครที่อยู่ในบ้าน TPN ก็เปรียบเสมือนครอบครัว เป็นเสมือนครอบครัวก็จะมีทีมงานมีน้องๆตามไปไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็คอยประกบคอยดูแลลุคคอยอะไรขาดเหลือก็วิ่งซื้อให้วิ่งจัดแจงหาให้นะคะสมัยก่อนไม่มีค่ะนะคะตัวใครตัวมันก็ต้องไปยืมนางงามประเทศอื่นนะคะสมัยนี้นะคะมาดูแลยิ่งกว่าพี่เลี้ยงกอง นะคะดูแลทุกอย่างนะคะแล้วก็ได้รู้ด้วยว่า โอกาสมันจะเข้ารอบเนี่ยด้วยการซาวเสียงถามของคนที่เข้าไปดูด้วยว่าใครน่าสนใจใครจะเป็นตัวเต็งใครน่าจะจับมือกับใครและใครได้น่าจะได้มงกุฎอันนี้ไป นะคะ พี่ว่ามันเกิดในยุคของแม่ปุ้ยเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วคนที่เป็นแฟนของ TPN เขาก็จะรู้อยู่แล้วถ้าเกิดไลฟ์ก็ต้องเห็นแองจี้เห็นแม่ปุ้ยเห็นทุกคน อย่าลืมนะคะเวลาไลฟ์แล้วเราไม่เห็นหน้าคนไลฟ์เนี่ยเรารู้สึกอึดอัดนะ เรารู้สึกอึดอัดนะคะเพราะเราได้เห็นคนไลฟ์อ๋อคนไลฟ์เขามี activity อย่างนี้นางงามมี activity อย่างนี้โอเคสนุกดีเหมือนเราไปด้วยอ่ะเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์เหมือนเราเดินทางไปด้วยอ่ะนะคะพี่ก็ว่ามันขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนนะคะ มากันต่อเลยนะคะ แอนจักรพงศ์พาไปดูนะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆสำหรับ Miss Universe เขาพาไปดูนะคะมงกุฎของเหล่าบรรดานางงามจักรวาลตั้งแต่คนแรกยันคนปัจจุบันเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
พามาทัวร์ Legacy Building ค่ะยาย่ามาด้วยเช่นเดียวกันมาดูเขาเรียกว่ามงกุฎจักรวาลกันค่ะนี่นะคะ
นี่
นี่ตั้งแต่รุ่น
อันนี้ของ Miss Universe นู่นอันนู้น
นี่รุ่นแรกท่านแรกนะคะ
อันแรกเลย 1952
แล้วก็ไปที่2 3คือมงที่3แล้วก็มามง4มง 5
อันนี้รู้สึกรุ่นคุณอภัสรา
รุ่นพี่ปุ๊กจะอันนี้
ใช่ไหม
นะคะแล้วก็รุ่นพี่ปุ๋ยนะคะ
ค่ะ แล้วรุ่นนี้
รุ่นแรกจากโรมานอฟค่ะจา
ได้อ่านว่าจากพระ ราชวงศ์ของโรมานอฟที่ส่งมา
กราชวงศ์รัสเซีย นะคะใส่ครั้งเดียวแล้วก็คือว่าก็ได้ return หรือว่าส่งกลับเลยนะดูมงกันนะคะมงมิกิโมโตะค่ะ
มิกิโมโตะ
ตั้งแต่เมื่อตอนที่จัดที่เม็กซิโกคราวที่แล้วคนญี่ปุ่นก็ชนะแล้วก็คือมาจากมงญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะถัดไปจัดที่เวียดนามค่ะนั่นคือมงของเวียดนาม
เวียดนามอันกลางนี่
และอันนั้นถัดไปก็คือว่ามงนั้นนะเชื่อไหมว่าใครชนะคือเม็กซิโกชนะ
เม็กซิโกใช่จำได้แล้ว
นะคะแล้วก็มา
ตัวนี้ของอาโบนี่
Force for Good ก็เป็นคนแรกของเรานั่นก็คือว่าตัวอาร์บานี่และเชแต่ว่าปีนี้จะเปลี่ยนมงแล้วนะคะ
อ้าว
มิกิโมโตะรู้สึกว่าคนแรกที่สวมคือไอ้นี่นะออกซาน่านะรัน ออกซาน่านะคะ ญี่ปุ่นทำให้เป็นนขนนกฟินิกซ์รู้สึกว่าคนสวมคนแรกคนที่ไปสวมให้น่าจะเป็น เดนิสเอ็มควิโนเนส สวมให้ออกซาน่า จัดประกวดที่ประเทศโปรโตริโกหรือเปล่าพี่เต๋าไม่แน่ใจประเทศนะคะ ไม่แน่ใจประเทศนะคะญี่ปุ่นทำให้แล้วก็ทำให้อย่างยาวเลยแล้วมงที่ถูกประนามหยามเหยียดที่สุดคือมงที่เวียดนามทำให้ เขาบอกว่าเหมือนศักดิ์สิทธิ์อันลอย <laughs> นะคะมงที่เวียดนามทำให้ไอเนี้ย เวเนียใส่ชุดสีเหลืองอะนะคะ ทีนี้เราจะมาดูโพลนะคะอันนี้โพลนี้เป็นโพลที่ฉีกนะคะ เป็นโพลที่ฉีกขอภาพขึ้นเลยนะคะฉีกนะคะฉีกการทำโพลแบบโมโหลาน <laughs> อันนี้คือเต็งพวกไม่เข้ารอบเหรอ หาลัน น่าสนใจนะ น่าสนใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรามาดูกันที่ top 5นะคะ top 5ก็ ประกบยังพอได้นะคะพอเข้ารอบลึกๆเขาบอกนิคารากัวจะมงใช่ไหม <laughs> นะคะเป็นโพลเราก็คงจะเห็นโพลของโอปอขึ้นจนบ่อยแล้วนะคะ เราเห็นโพลของโอปอขึ้นจนบ่อยแล้วเราก็มาดูโพลแปลกๆโพลที่บนโลกใบนี้เนี่ยมันก็จะมีโพลลักษณะอย่างเงี้ยมาด้วยนะคะบางโพลก็บอกแคนโบเดียนะ แคนโบเดียมงบางโพลก็บอกนิคารากัวจะมงบางโพลก็บอกฟิลิปปินส์จะมงนะคะคุณผู้ชมขานะคะใครจะเชื่อก็เชื่อกูไม่เชื่อคนหนึ่งค่ะนะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมค่ะโพลผีนะคะ ขึ้นด้วยนะว่าโพลผีนะคะอ่ะฝากไปด้วยนะคะสำหรับสบู่ กลีเซอรีนแท้แบบ 100% นะคะมาดามหลุยนะคะแม่ตือเขาจับมือกับมาดามหลุยนะคะทำออกมาเหมาะสำหรับใครบ้างเหมาะสำหรับร้านสปาหรือถ้าเกิดคุณอยากจะยกสปาเนี่ยไปไว้ที่บ้านของคุณก็ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยมันหอมพิมเสนนะคะแล้วก็สารสกัดเนี่ยมีเปราะหอมช่วยลดสิวอุดตันเพราะว่าใช้ได้ทั้งหน้าและก็ผิวกายมังคุดยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ ทับทิมทำให้ผิวขาวกระจ่างใสพิมเสนทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายใครที่เปิดร้านนวดร้านสปาหรืออยากจะยกร้านสปามาไว้ที่บ้านของเราเนี่ยใช้ได้เลยนี่นะคะคุณผู้ชมมันจะเป็นฟองตะข่ายอย่างนี้นะคะตะข่ายอย่างนี้แล้วพอถูน้ำไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเกิดวิปครีมขึ้นมาไม่ใช่ฟองนะคะมันเป็นวิปครีมพอมันเป็นวิปครีมมันจะล้างเอาความสกปรกออกหมดแต่ว่าไม่ล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปนะคุณผู้ชมค่ะนะคะตัวนี้3ก้อนเนี่ยราคาเต็มปกติก่อนนะอยู่ที่720เจ้าของบอกไม่ขายนะคะเราขายเพียง3ก้อน399 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งสนับสนุนนะคะวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024 แล้วก็ 2025 สแกน QR Code สั่งซื้อได้เลยหรือนะคะ add ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างสั่งซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะ ช่วงหน้านะคะเขาบอกว่าจะประกาศจับทนายนะรัน เป็นทนายทีมแอดเวนเจอร์หมดเลยจะเป็นใครบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ